วิชาคณิตศาสตร์รหัสคหกหกศูนย์ จุดหนึ่งหนึ่งถึงสองศูนย์ ข้อสิบหก กำหนดให้ พี คิว อาร์ เอส เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่สร้างจากรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากสี่รูป สี่รูป เขาบอกว่า เส้นรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมทั้งสี่รูปเนี่ย มันรวมกันได้เก้าสิบหกหน่วย เอานี้ บวกกับอันนี้ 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 มันได้ทั้งหมดเก้าสิบหกหน่วย เขาถามว่า พื้นที่ จงหาว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พี คิว อาร์ เอส เนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่ เรารู้ว่ารูปเล็กๆเนี่ยเส้นรอบรูปรูปเล็กๆสี่รูปเนี่ยรวมกันแล้วมันได้เก้าสิบหกหน่วย ทำไง เราก็สมมุติ
โอเค A
สมมุติตรงนี้คือ A
A เล็กนะ
ความยาว A ตรงนี้ก็ A
นี่
ตรงนี้ก็ A ด้วยใช่ไหมความยาวเท่ากันไหม
เท่ากัน
เท่ากัน เพราะว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มันก็ยาวเท่ากัน สมมุติให้ตรงนี้ยาว B ตรงนี้ก็ B ไหม
B
ตรงนี้ก็ B
รวมกันเป็น A B
อ่า อ่า ต่อไป
A บวก B
ตรงนี้ให้เป็น C ตรงนี้ก็ C ตรงนี้ก็
นี่ C
C
อันนี้
ตรงนี้ D ตรงนี้ก็ D ตรงนี้ก็
D D D D
D
ตรงนี้ก็ D
เออ เอารูปแต่ละรูปมารวมกันที่เอารูปที่หนึ่ง รูปที่หนึ่ง รูปที่หนึ่งก็มีอะไรนะ รูปที่หนึ่งก็คือ
มีหนึ่ง
สอง เอ บวก
บวก
สองซี
สอง C
ใช่ไหม
ใช่
สอง เอ บวก สอง ซี
สองกับ
แล้วก็มาบวกกับ บวกกับอันนี้ สอง บี บวก สอง ซี ใช่ไหม
จะ
บวกกับ บวกกับรูปนี้ สอง เอ บวก
สอง
สอง ดีใช่ไหม
D ใช่ บวก
บวก
สอง D
สอง บี
บวกสอง D
บวก สอง ดี มันเท่ากับเท่าไหร่นะ
มันเท่ากับ
เก้าสิบหก ใช่ไหม มันเท่ากับ เก้าสิบหก
แล้วก็แยกสองออกมาเหรอ
เพราะฉะนั้น <coughs> เพราะฉะนั้น สอง เอ สอง เอ ก็เป็นเท่าไหร่นะ
C A
สี่ เอ บวก สอง บี สอง บี ก็เป็น
C B
สี่ บี บวก สอง ซี ก็เป็น สี่ ซี ใช่ไหม บวกสี่
ใช่
ดี ก็เป็น เก้าสิบหก เอา สี่ ออกมา ข้างในก็ A บวก B บวก C บวก D เป็น เก้าสิบหก เพราะฉะนั้น <coughs> A บวก B บวก C บวก D เท่ากับ
เก้า
เก้าสิบหก ส่วน สี่ เป็นเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบสี่ อ่ะ แบ่งเป็น สอง ชุด A บวก B
A บวก B
บวก C บวก D มันเท่ากับ ยี่สิบสี่ แต่เขาบอกว่า P Q R S เป็นสี่เหลี่ยมอะไร
หน้าเอ้ยจัตุรัส
เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แสดงว่าไอ้นี่กับไอ้นี่มันจะเท่ากันไหม
เท่ากัน
A กับ B และ C กับ D มันจะเท่ากันไหม
เท่ากัน
เพราะฉะนั้น A กับ B มันน่าจะเป็นอะไร
มันน่าจะเป็นสิบสอง
สิบสอง ใช่ไหม มันถึงจะเป็น ยี่สิบสี่ อันนี้ อันนี้มันจะต้องเท่ากันเพราะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะฉะนั้น พี คิว ยาวเท่าไหร่
พี คิว ยาวสิบสอง
สิบสอง พี เอส ยาวเท่าไหร่
พี เอส
ก็ สิบสอง ใช่ไหม
ใช่
สิบสอง เอามันมีหน่วยเป็นอะไรเนี่ย เขาบอกเป็นหน่วยเป็นอะไรอ่ะ
หน่วยเป็นหน่วย หน่วยเป็นหน่วย
อ่า มันไม่ได้เป็นอะไร เขาบอกเป็นหน่วยเฉยๆ เพราะฉะนั้นแต่ละด้านมันยาวเท่ากับ สิบสอง พื้นที่มันเป็นเท่าไหร่
พื้นที่ก็จะเป็นยี่สิบสองหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
เพราะฉะนั้น พื้นที่สี่เหลี่ยม พี คิว อาร์ เอส ก็เท่ากับเท่าไหร่นะ สิบสอง คูณ สิบสอง ใช่ไหม
ใช่
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หน่วยตอบ ข้อ สิบเจ็ด กำหนดให้ เอ บี ขนานกับ ซี ดี ซี อี ซี อี ยาวเท่ากับ อี ดี และ เอฟ อี ตั้งฉากกับ เอ ดี ที่จุด E ให้หามุม ซี อี เอฟ ให้หามุม ซี อี เอฟ ซี อี เอฟ คือมุมนี้ ใช่ไหม
ใช่
อ่า เราจะได้ว่ายังไง เราก็จะได้ว่าเขากำหนด
มันเป็นมุมแย้ง
เขากำหนดตรงนี้เป็น สามสิบห้า ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมุม อี ดี เอฟ อี ดี เอฟ เท่ากับเท่าไหร่
อี ดี เอฟเท่ากับสามสิบห้า
เท่ากับมุมบีเอ บี เอ อี ใช่ไหม
ใช่ เพราะมันคือมุมแย้งมันก็คือสามสิบห้า
เท่ากับสามสิบห้า องศาวงเล็บมุมแย้งหน่อยอ่ะ มุมแย้ง ตรงนี้คือ สามสิบห้า ตรงนี้คือสามสิบห้า เพราะฉะนั้นมุม
E C
E C F
F เท่ากับสิบสามสิบห้า
E C F ก็เท่ากับเท่าไหร่นะ สามสิบห้า ด้วยเพราะว่าเป็นอะไร สามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมหน้าจั่ว
เพราะฉะนั้นมุม
อ่า ตรงนี้ สามสิบห้า นะ ตรงนี้ก็คือ สามสิบห้า องศา อ่า มุม E F D
C กับเก้าสิบองศา
E F D เท่ากับอะไร มุมเนี้ย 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 มุมเนี้ยเท่ากับเท่าไหร่
เก้าสิบ อ่าสามสิบห้า
ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบเท่าไหร่
ลบเก้าสิบ
เก้าสิบ ลบเท่าไหร่
สามสิบห้า
สามสิบห้า
เท่ากับหนึ่งร้อยสิบ
เป็นเท่าไหร่ ฮะ
ไม่ใช่ มันก็เท่ากับยี่สิบ
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบ ยี่สิบนั่นแหละ
ฮะ เท่าไหร่นะ เก้าสิบ เก้าสิบ
เก้าสิบลบสามสิบห้าเท่าไหร่
ลบสามสิบห้า ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่
ห้าสิบห้า
ได้ ห้าสิบห้า องศา เพราะฉะนั้นมุมนี้เท่ากับห้าสิบห้าองศา
ห้าสิบห้า
เมื่อมุมนี้เท่ากับ ห้าสิบห้า องศา มุมนี้เท่าไหร่
เอ่อร้อยแปดสิบลบห้าสิบห้าก็
มุม ซี เอฟ อี ซี เอฟ อี ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ ห้าสิบห้า องศา ได้เท่าไหร่
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหรือเปล่า
เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศา อ่า เพราะฉะนั้นมุม ซี อี เอฟ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สามสิบห้า ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่าไหร่
ห้าสิบห้าลบเท่าไหร่หรอศูนย์เหรออ๋อไม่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 สามสิบห้ายี่สิบไงยี่สิบ
ยี่สิบ องศา
ทำไมพ่อถึงไม่ทำให้มันหมดเป็นหนึ่งร้อยสิบไปเลยอะแล้วค่อยค่อยเอามาลบเก้าสิบองศา
ตอบ
สั้นกว่าเยอะ
ข้อ สิบแปด สิบแปด กำหนดให้ เอ ดี ขนานกับ บี ซี เอ ดี เส้นนี้นะ เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกัน B เอ อี ขนานกับ บี ซี เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกัน จุด B อยู่บน เอ อี และจุด F เป็นจุดตัดของ บี ซี กับ ดี อี ดังรูป จงหาค่าของ
มุม
y ลบ x
มุม C คือหนึ่งร้อยสิบ
y ลบ x เท่ากับเท่าไหร่
มุม C คือหนึ่งร้อยสิบ
ฮะ
มุม C คือหนึ่งร้อยสิบ
มุมอะไรนะ
C
ไหน
C
ไหน C อยู่ไหน เอามุมนี้ มุมนี้ มุมนี้ มุม F B E
F B E เท่ากับ
F B E จะเท่ากับ
หนึ่งร้อย สิบ
D A B
เท่ากับหนึ่งร้อยเอ็ดอะไรโอ้โห
D A B เท่ากับเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยสิบ
หนึ่งร้อยสิบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบ
เพราะ
มันเป็นมุม มุมบนเส้นตัด ด้านเดียวกัน เส้นสองเส้นขนานกัน เพราะฉะนั้นมุม y เท่ากับเท่าไหร่ y ก็เท่ากับเท่าไหร่
มุม y เท่ากับ
ห นึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยสิบ ใช่ไหม
ใช่
คือ เจ็ดสิบ องศา มุมเนี้ยมุม y
อืม
มุม y
ละและและ มุม F คือมุมแย้ง <laughs> ไม่ใช่
ฮะ มุม x อ่า มุม มุม อ่า มุมนี้ D C B
D C B
D C B เท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับ
D A B ใช่ไหม
ใช่
D A B มันเท่ากับเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยสิบ
หนึ่งร้อยสิบ เพราะว่าเป็นมุม
แยะตรงข้าม
มุมตรงข้าม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไรนะ สี่เหลี่ยมขนานใช่ไหม
สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
ก็สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ขนมเปียกปูน มันเลยเท่ากัน อ่า มุมนี้คือหนึ่งร้อยสิบ มุมนี้เท่าไหร่
ร้อยแปดสิบลบร้อยห้าสิบ
มุม C F D
ร้อยแปดสิบลบร้อยห้าสิบ
C F D ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คือ สามสิบองศา
สามสิบ
สามสิบ องศา
เพราะฉะนั้นมุม D
เพราะฉะนั้นมุม C D F
D F เท่ากับหนึ่งร้อยแปด
C D F ก็เท่ากับมุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วยเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยสิบ
หนึ่งร้อยสิบลบด้วย
ลบสามสิบ
สามสิบ
เท่ากับสี่สิบ
เท่ากับเท่าไหร่
สี่สิบ
ฮะ
สี่สิบ สี่สิบ
สี่สิบ สี่สิบ เพราะฉะนั้นมุม x X ก็เท่ากับมุม
เท่ากับมุม
ซีดี
สี่
เอฟ เท่ากับ สี่สิบ เพราะว่า
มุมแย้ง
มุมแย้ง อ่ะ เราได้แล้ว ได้ y แล้ว เพราะฉะนั้น
y ลบ x
y ลบ x ก็เท่ากับเท่าไหร่
กับ เจ็ดสิบลบสี่
เจ็ดสิบลบสี่สิบ เท่ากับ สามสิบ องศา
ข้อสิบเก้าเลย
ข้อ สิบเก้า กำหนดให้ A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน จุด E อยู่บน A B ลาก C E ทำให้รูปสี่เหลี่ยม A E C D A E C D มีพื้นที่เป็น ห้าส่วนแปด รูปสี่เหลี่ยมนี้นะ เป็น ห้าส่วนแปด ของพื้นที่สี่เหลี่ยม A B C D ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน A B C D ยาวเป็นกี่เท่าของส่วนของ เอ อี ความยาวตรงนี้ทั้งหมดเนี้ยยาวเป็นกี่เท่าของ เอ อี เขาถามตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาความยาว เอ อี หาความยาวรอบรูป A B C D ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ สมมุติ สมมุติ เราจะแบ่งเส้นนี้ ลากเส้น เอ ซี ลากเส้น เอ ซี ลากเส้น เอ ซี มันเลยเลยทำให้เกิดพื้นที่สองส่วน
มันเท่ากัน
อ่า ลากเส้น เอ อี ทำให้ ทำให้ เอ ดี ซี เอ ดี สามเหลี่ยม เอ ดี ซี
เอ อี ลากเส้น เออี เหรอ
สามเหลี่ยม เอ ดี ซี เท่ากับ สามเหลี่ยมอะไรนะ เอ บี ซี
ลากเส้น เอซีหรือเปล่า
เอบีซีมันเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองของ A สี่เหลี่ยม A B C D ใช่ไหม
ใช่ ลากเส้นเออี
มันเป็นครึ่งหนึ่ง
เหรอ เอ อี เหรอ
เอ ซี
เอ บี ซี
เอ ซี ลากเส้น เอ ซี มันเลยทำให้สามเหลี่ยมสองรูปเนี่ย มันเท่ากัน มันเท่ากัน คือเศษหนึ่งส่วนสองของ A B C D เขียนใหม่ เป็นเศษสี่ส่วนแปดของ A B C D ได้ไหม
ได้
แต่ละรูปเป็นเศษสี่ส่วนแปด สี่ส่วนแปดกับหนึ่งส่วนสองเหมือนกัน เราต้องการที่จะทำให้มันแปด มีส่วนเป็นแปด มันจะได้ตรงกัน อ่ะ ต่อไป เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น สามเหลี่ยม เอ ซี อี สามเหลี่ยม เอ ซี อี มีพื้นที่เท่าไหร่ สามเหลี่ยม เอ ซี อี สามเหลี่ยม เอ ซี อี ตรงนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ ตรงนี้เป็นห้าส่วนแปด
มันเท่ากับ
ตรงนี้เป็นสี่ส่วนแปด เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยม เอ ซี อี ก็เท่ากับเท่าไหร่
ห้าส่วนแปดลบสี่ส่วนแปด
ห้าส่วนแปดลบสี่ส่วนแปด เป็นหนึ่งส่วนแปด ของ
สี่
สี่เหลี่ยม A B C D อ่ะ เขียนใหม่ เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่คูณเศษหนึ่งส่วนสอง สามเหลี่ยม A B C D ได้ไหม
ได้
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า เราจะเห็นว่า ไอ้ส่วนของ เอ อี เนี่ย เนื่องจากว่ามันมีสามเหลี่ยมสองรูปเนาะ สามเหลี่ยมสองรูป ไอ้นี่ก็คือครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้น เอ อี ซึ่งเป็นฐาน เราจะเห็นว่ามันมีความสูงเท่ากันนะ สามเหลี่ยมนี้กับสามเหลี่ยมนี้ใช่ไหม สามเหลี่ยมนี้กับสามเหลี่ยมนี้มันมีความสูงเท่ากัน เพราะฉะนั้น เอ อี เนี่ย เอ อี เราเอาครึ่งเดียว เราเอาครึ่งเดียว เพราะฉะนั้น เอ อี เอ อี มันจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ของ เอ บี งงไหม
อืม
เนี่ยเศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ย ไอ้นี่คือ ไอ้นี่คือ ไอ้ตรงเนี้ยคือพื้นที่เศษหนึ่งส่วนสองของ A B C D ใช่ไหม
ใช่
แต่สามเหลี่ยมนี้มันเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ เพราะฉะนั้นความยาว เอ อี มันก็เลยเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ของ เอ บี ถูกไหม
ถูก
เออ เพราะฉะนั้น เอ บี เอาเขียนใหม่ เขียนใหม่ เอ บี มันก็เท่ากับย้ายสี่มาไว้ด้านนี้เป็น สี่ เอ อี เป็น สี่ เอ อี ถูกไหม อ่า ย้ายข้าง ย้ายสี่มาไว้ด้านนี้ เอ บี เอ บี เอ บี มันเท่ากับอะไรนะ เป็นสี่เหลี่ยมอะไรเนี่ย สี่เหลี่ยมอะไรนะ
สี่เหลี่ยมนับด้านตัวด้านเท่า
มันสี่เหลี่ยมอะไร
อ๋อสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
แบบปีปูนสามจุด
มันแต่ละด้านมันเท่ากันไหม
เท่ากัน
เท่ากัน เท่ากัน เอ บี มันเท่ากับ บี ซี มันเท่ากับ บี ซี เพราะฉะนั้น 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 เอ บี ก็เท่ากับเท่าไหร่นะ เท่ากับ สี่ เอ อี บี ซี ก็เท่ากับเท่าไหร่นะ สี่ เอ อี สี่ เอ อี อันนี้ก็เท่าไหร่
C A E
ตรงนี้ก็เท่าไหร่
C A E
เพราะฉะนั้นความยาวรอบรูป ความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี คือ
C A E คูณสี่
ความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี ก็คือ สี่ เอ อี คูณ สี่ เป็น สิบหก เอ อี ใช่ไหม
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเป็นกี่เท่าอ่ะ
เป็นสี่
ความยาวรอบรูปเป็นกี่เท่าอ่ะ
สี่
ฮะ เป็นกี่เท่า ความยาวรอบรูป ความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เท่ากับ สิบหก เอ อี คือกี่เท่า
สิบหกสี่หก
สิบหกเท่าไง สิบหก เท่าไง ความยาวรอบรูป ความยาวรอบรูปมันเท่ากับ สิบหก เอ อี ก็คือ สิบหก เท่านั่นแหละ ตอบ ข้อยี่สิบ กำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เอ บี ซี ดี มีด้านยาว เอ บี สิบหก หน่วย โดยที่ ดี อี ยาวเป็น เจ็ดส่วนห้า เท่า ดี อี นะ ยาวเป็น เจ็ดส่วนห้า เท่าของ ดี ซี ของ ดี ซี ของด้าน อี ซี อ๋อ ไม่ใช่ ดี อี เนี่ย ยาวเป็น เจ็ดส่วนห้า เท่าของ อี ซี ไอ้คำว่ายาวเป็น เจ็ดส่วนห้า เท่าของ อี ซี เนี่ย เจ็ดส่วนห้า เจ็ดส่วนห้า มันหมายความว่า ดี อี ดี อี ส่วน อี ซี มันเท่ากับ เจ็ดส่วนห้า ใช่ไหม ดี อี เอา ดี อี ตั้งหารด้วย อี ซี เนี่ย มันเท่ากับ เจ็ดส่วนห้า เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆเลยว่า ดี อี ยาว เจ็ดส่วน อี ซี ยาว ห้า ส่วน
ดี อี ยาวเจ็ดส่วน
เขาบอกว่า ดี อี ยาวเป็น เจ็ดส่วนห้า เท่าของ อี ซี ไอเนี้ยยาวเป็น เจ็ดส่วนห้า เพราะฉะนั้นมันก็เขียนเป็นอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ตรงนี้เป็น เจ็ด ส่วน ตรงนี้เป็น ห้า ส่วน อ่า ต่อไป <coughs> และพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ซี อี เอฟ ซี อี เอฟ เป็น สิบห้า ตารางหน่วย สิบห้า ตารางหน่วย สิบห้า ตารางหน่วย เขาไปหาอะไรอ่ะ ส่วนที่แรงเงามีพื้นที่กี่ตารางหน่วย ส่วนที่แรงเงาตรงนี้ อ่ะ พื้นที่สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี มีพื้นที่เท่าไหร่ พื้นที่สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เท่ากับเท่าไหร่
ปวดหลัง
เอานั่งดีๆ
ตาตะเกียง
พื้นที่สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี มีพื้นที่เท่าไหร่
สิบหกคูณสิบหก
อ่า สิบหกคูณสิบหก เป็นเท่าไหร่นะ สิบหกคูณสิบหก เป็นเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบหก
สองร้อยห้าสิบหก มันจะถูกแบ่งออกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วน แต่ละส่วนมันจะมีพื้นที่เท่าไหร่ สี่ส่วนก็หาร
แต่ละส่วน
สี่ ใช่ไหม
ใช่
หาร สี่ แต่ละส่วนมีพื้นที่เท่ากับ หกสิบสี่ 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 ไอ้นี่ทั้งหมดก็คือ หกสิบสี่ ตรงเนี้ย ทั้งหมดตรงเนี้ยเป็น หกสิบสี่ หกสิบสี่ แต่ตรงนี้มันเป็นสิบห้าแล้ว เป็นสิบห้าแล้ว
ก็ลบไป
อ่ามาดูตรงนี้มาดูสามเหลี่ยมสองรูปดูสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะ สามเหลี่ยมสองรูปนี้ ดี อี เอฟ กับ อี ซี เอฟ มันมีความสูงเท่ากัน มีความสูงเท่ากันเพราะฉะนั้นเราจะตัดความสูง เพราะความสูงมันเท่ากันแต่มันต่างกันที่ฐาน มันต่างกันที่ฐาน ห้าส่วนมีพื้นที่สิบห้า สูงเท่ากันนะอันนี้ต้องสูงเท่ากันนะถ้าสูงไม่เท่ากันเปรียบเทียบงี้ไม่ได้ ห้าส่วนเนี่ย มันมีพื้นที่ เท่ากับสิบห้าตารางหน่วย ถ้าเจ็ดส่วนล่ะมีพื้นที่เท่าไหร่ ก็เท่ากับสิบห้าหารห้าคูณเจ็ดใช่ไหม
ใช่
เออ มันต่างกันที่ฐานเท่านั้นเองความสูงเท่ากันเพราะฉะนั้นพื้นที่จะต่างกันที่ฐานเพราะฉะนั้นเป็นเท่าไหร่
ยี่สิบ เอ็ด
ยี่สิบเอ็ด ตารางหน่วย เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่
ยี่
ยี่สิบเอ็ดตารางหน่วย
เอ็ดตาราง
พื้นที่ทั้งหมดนี้เป็นเท่าไหร่
หกสิบสี่
อ่าเพราะฉะนั้นพื้นที่ส่วนที่แรงเงา
พื้นที่ที่แรง
ส่วนแรงเงา ก็เท่ากับเท่าไหร่หกสิบสี่ลบเท่าไหร่นะ
ลบสิบห้า
ยี่สิบเอ็ดลบสิบห้าเป็น
เท่ากับ
เท่ากับเท่าไหร่นะ
เท่ากับ
ยี่สิบแปดตารางหน่วย ตอบ